สีดำ
อืม
ครับ ทนแดดทนฝน
แต่น้ำน้ำที่ผ่านไป ดื่มได้ไหม
อ่าน้ำที่ผ่านไปนี่ถามว่า ความสะอาดเนี่ยเทียบเท่าน้ำสิงครับแต่เรายังไม่แนะนำให้ดื่มไปตรงคืออยากให้ผ่านความร้อนในการหุงข้าวต้มยำทำแกงอันนี้ได้เลยครับเพราะว่าอะไรครับน้ำดื่มจริงๆเดี๋ยวนี้มันจะมีอ่าเขาเรียกว่า
เออ อืม
อ่า ยู วี หลอด ยู วี ในการยับยั้งเชื้อโรค
อืมไม่แนะนำให้ดื่มว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ การดื่มไปตรงก็ไม่แนะนำครับเอาไปแบบว่าหุงข้าวทำกับข้าวต้มยำทำแกงได้หมดครับ
อืม เออ
มือผ่านความร้อนหน่อยก็จะดีคือเชื้อโรคนะฮะ
เอ้ยมันมีมาตรฐานอะไรรับประกันนั่น
ให้มันตาย เอ็น เอฟ เอฟ เอ็น เอฟ เอฟ ที่ติดอยู่ในขวดช้างขวดน้ำคิตตันครับ เอ็น เอฟ เอฟ นี่ของสหรัฐอเมริกาครับ เอ็น เอฟ เอฟ มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยครับของมุสลิมฮาลาลนี่รับรองสารกรองให้เราครับ แล้วก็
เบอร์โทรใครวะเนี่ย
อันนี้ไหนฮะเบอร์ศูนย์สอง
เบอร์โทรบริษัท
สำนักงานใหญ่ครับ
กรุงเทพ
ครับผมกรุงเทพ
ถ้ามีปัญหาโทรไป
โทรไปเบอร์นี้ได้เลยครับ
แล้วเขาก็จะโทรมาหาพนักงาน
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะยิงเมลมาเลยครับอันนี้เร็วมากครับเบอร์สำนักงานใหญ่ครับ
เอ่อให้มาดูแลด่วน
มีปัญหาอะไรโทรหาได้เลยครับ